ก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับผมกับผมเปรม borntoDev ครับและอาจารย์พีคนเดิมนั่นเองโอ้โห
ครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์โอ้โหไม่ได้เจอกันนาน
บ ใช่นานพอสมควรเลยครับ
ถ้าเกิดใครติดตามในช anel ของเรานะครับเราจะเห็นได้ว่าอาจารย์พีเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน UXUI นะครับที่มาให้ความรู้กับทุกคนใครที่
ครับผม ใช่ครับ
ไม่เคยรู้จักเนาะ UXUI คืออะไรเรามีคลิปอยู่
ไปตามดูกันได้ครับคลิปถ่ายไว้หลายอันเหมือนกันนะครับแต่นานๆทีมีอันหนึ่ง
ใช่ครับแล้วในปี 2024 นี้ครับอาจารย์พีมีอะไรที่แบบอยากจะมาฝากคุณผู้ชมอีกมั้งครับ
โอ้สำหรับปี 2024 ครับก็เป็นโอกาสดีครับที่ผมได้มาร่วมงานกับ borntoDev อีกครั้งหนึ่งงานนี้เราจะอยู่ด้วยกันแบบยาวๆมากขึ้นนะครับหลาย episode มากขึ้นผมมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาแนะนำสำหรับคนที่เป็น UX UI Designer หรือคนที่อยู่ในกลุ่มของโปรเจกต์ทีมงานโปรเจกต์ต่างๆ Software Developer Project Manager แล้วสนใจอยากจะได้มุมมองของฝั่ง UX UI Designer ผมมีคอนเทนต์มาเตรียมนำเสนอให้ครับ
อยากจะออกแบบ service design อะไรบางอย่างเฮ้ยตรงนั้นมันทำยังไงตรงนี้เป็นไงก็เดี๋ยวจะมีความรู้ตรงเนี้ยมามอบให้กัน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปอยู่ในรายการแรกกันเลยดีกว่าได้ข่าวว่าเตรียมมา3รายการเลย
ใช่ครับผมเตรียมมาหนักๆเลยครับปีนี้เข้มๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอันแรกชื่อว่า
ครับ
Theory Unbox นะครับมันเป็นซีรีส์ที่พูดถึงการเอาทฤษฎีการออกแบบมาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าทฤษฎีการออกแบบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ทำไมมันถึงต้องคิดแบบนี้ทำไมเราถึงต้องมีสีปุ่มกับสีพื้นที่มันต่างกัน
อืม อืม
ทำไมเราถึงต้องทำปุ่มให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น Design Thinking คืออะไรนะครับ UX UI คืออะไร
อืม
Interaction คืออะไรเราจะมาพูดทฤษฎีเหล่านี้กันในรายการนี้ครับ
ย่อยให้ทุกคนเหมือนกับเข้าใจง่ายๆเนาะว่าเอ้ยไอสิ่งที่มันเป็นที่มาของการ design ทั้งหมดมันเกิดขึ้นมายังไง
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมเราถึงใช้
ใช่ครับแล้วมันจะช่วยเราได้ยังไงเราจะทำงานกับมันได้ยังไงถ้าเราไม่มีไอเดียอะไรลองเริ่มจากทฤษฎีพวกนี้ดูก็ช่วยในการออกแบบได้ครับ
โอ้น่าสนใจเลยนะฮะซึ่งในส่วนซีรีส์ที่เป็น Theory Unbox เนี่ยลอง spoil คุณผู้ชมนิดนึง
ได้ครับได้ครับเดือนนี้เตรียมตัวได้ดูกันเลยนะครับเราจะได้เห็นกันแน่นอนผมจะมาเล่าก่อนเลยครับว่า UX UI คืออะไร
อืม
มาเคลียร์กันให้ชัดๆครับว่า UX Design คืออะไร UI Design คืออะไรตอนแรกเลยนะครับผมจะมาเปิดด้วยเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังอันที่2เราจะลงลึกกันไปในเรื่องของ Interaction Design ครับเราจะมาดูกันว่า Interaction Design ที่มันดังกันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามันคือเรื่องของอะไรทำไมก็ถึงฮิตกันจังทำไมคนออกแบบเว็บคนทำเว็บก็ถึงพูดถึง Interaction Designer กันมากขึ้นแล้วผมยังมีทฤษฎีลึกๆนะฮะอันที่3ลองแบบทฤษฎีลึกๆเลยเราเรียกว่า Fit Law ครับ
มันคืออะไรครับความแบบโอ้โหเราแข็งแกร่งอะไรอย่างงี้ฟิตหรือเปล่า
เกือบอย่างนั้นเลยครับ
อ้าวเหรอครับ
สงสัยไหมครับทำไมอีคอมเมิร์ซทั้งหลายครับ Lazada Shopee อ่ะถึงชอบทำปุ่มใหญ่ๆถ้าสังเกตเลยครับปุ่มมันจะใหญ่เป็นพิเศษเลยมันมีเหตุผลด้วยนะครับว่าการที่ปุ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเพราะอะไรทำไมเขาถึงทำให้ปุ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันได้อะไรกลับมา
อืม อ๋อ อือฮึ อ้าว
อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
คุณผู้ชมดูถึงตอนนี้แล้วกลับบ้านไปทำปุ่มฟิตเต็ม 100% เลยโอ้เนี่ยอย่างนั้นเลย
ใหญ่เต็มหน้าอย่านะ อย่าถึงขั้นนั้นเลยครับ แต่มันมีเหตุผลครับว่าใหญ่ขึ้นแค่ไหนแล้วเกิดเอฟเฟกต์อะไร เดี๋ยวไปดูกัน
บางคนใจใหญ่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูคลิปจารย์พีก่อน
ถูกครับ
นะครับในซีรีส์นี้
ใครที่กำลังแบบ design เว็บอีคอมเมิร์ซครับ ลองมาฟังเรื่องนี้ดู แล้วมันจะมีแบบมุมที่น่าสนใจ
โอ้ฟังแล้วขนลุกเลยนะตอนนี้แอร์ลงนะ
ห้องน้ำ
<laughs> ไปคนละเวอาจารย์ โอเคคือปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนก็แบบเฮ้ยอยากจะรู้ทฤษฎีเนาะคือแบบก่อนหน้านี้ใช้เครื่องมือมา
ใช่ครับ
ก็รู้แหละว่าปุ่มมันไม่ควรจะใหญ่แต่มันเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะก็รู้ตรงนั้นไปแล้วอีมีอีกรายการด้วยที่อาจารย์พีก็เตรียมมา
ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้สำหรับคนที่แบบไม่ทฤษฎีจ๋าครับ เรามาดู case study กันเลย กับ Design Decode ครับ ซึ่งเป็นการถอดรหัสการออกแบบ เราจะมาดู case study ในการออกแบบ UX UI กันครับว่าแต่ละเคสแต่ละแอปที่มันดังๆ ที่เรารู้จักกันที่เราใช้งานกันอ่ะเขาเอาคอนเซปต์หรือเอาหลักการออกแบบอะไรมาใช้ เขาแทรกอะไรอยู่ในงานออกแบบของเขา ถึงทำให้มันกลายเป็นซอฟต์แวร์ที่มีความนิยมมีคนใช้เยอะแยะมากมายด้วยครับ
เท่าที่แอบเตรียมดูของอาจารย์นี้มีทั้งเคสเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกเลย
ใช่ครับ เราเตรียมไว้เยอะแยะมากมาย ผมจะเปิดด้วยแบบเอาแบบฮิตๆเลยนะครับ คนทำ UX UI เนี่ยมันต้องพูดเรื่องนี้ Figma ครับ
ครับ Figma คือ
ทำไม Figma มันถึงออกแบบมาแบบนั้น มันมีเหตุผลนะครับ
อ่า
มันมีเหตุผล มันมีวิธีคิด เขาเป็นต้นแบบของ UX UI Designer
อืม
ดังนั้นเขาไม่มั่วแน่นอนครับ เวลาที่เขาจะออกแบบหรือทำอะไร
อ๋อ โอ้ยขนลุกเหมือนกันอีกรอบเลยอันนี้ขนลุกจริง <laughs> คือปกติแล้วเราก็จะดูเคสของบริษัทนู่นนี่นั่นแต่อันนี้คือดูบริษัทที่ทำเครื่องมือให้ UX UI Design
<laughs> UX UI เลย ใช่ มาดูต้นแบบเลยครับว่าเขาคิดยังไง เขามีมุมยังไงในการออกแบบ และทำให้ Figma ตอนนี้มันเป็นโปรแกรมระดับต้นๆในการ design UX UI อย่างแน่นอนในตอนนี้เลย
ใครที่อยากจะดู case study ก็เราก็มีฝั่งที่เป็น case study ควบคู่กันไปเนาะเผื่อจะไปใช้กับบริษัทตัวเองมันเหมาะสมไหมมันอะไรไหมนะครับ
ใช่ครับ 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 ถูกครับ ลองดูว่าเคสเหล่านี้ที่เขาทดลองจริงๆ เขาได้อะไรกลับมาแล้วลองเอาไปใช้กับเราดูครับว่าเมื่อเราเอาไปใช้มันจะเกิดผลแบบเดียวกับเขาไหม
อ่า
อันที่ 3 ครับ มันคือ 5 Minute Design Tool เหมือนที่คุณเปรมบอกครับ เนื่องจากว่าเราอ่ะต้องทำงาน design แต่เวลาที่เราอ่ะครับทำงานออกแบบ design จริงๆ เราใช้เครื่องมือจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ใช้
อืม
Figma แล้วจบ แต่ตัว Figma เองก็มีเครื่องมือเล็กๆ
อ่า
ให้เราใช้งานเสริมมาด้วย
อืม
หรือนอก Figma จริงๆ เวลาเรามีปัญหาอย่างเช่น จะเลือกฟอนต์ยังไง จะเลือกสียังไง มันมีเครื่องมือช่วย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องเริ่มทุกอย่างด้วยศูนย์ครับ ใช้เวลาเรียนรู้สั้นๆ แล้วเราสามารถใช้งานมันได้เลย
อันนี้ก็อยู่ในรายการที่แบบจบใน5นาทีแล้วคุณก็จะได้ความรู้ไปใช้งานในชีวิตเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเอาแบบสั้นๆ ดูปุ๊บ เริ่มทำ5 นาทีจบได้เลยเครื่องนี้
พอเข้าใจว่าคน design
อ่า
งานเยอะอยู่แล้วทุกวันนี้ทำยังไงให้ได้ความรู้ไปใช้งานในบริษัทจริง
ใช่ ครับใช่ ใช่ ครับ แค่ไปเจอ user ก็นานแล้ว
ๆก็หมดวันแล้วแหละ
ใช่ครับ
ไม่หมดวันเลยเวลานอนไปด้วย
<laughs> เลยเวลานอนไปแล้วใช่ครับ
โอเคครับก็ทั้งหมด3รายการนี้ทั้งทฤษฎี
อ่า
ล้วนๆที่ดูเลยว่าพื้นฐานการออกแบบมาเป็นยังไง Case Study ว่าก่อนหน้านี้ไอ้บริษัทไหนที่ดังๆบริษัทใหญ่ๆเขาเติบโตมากับด้านประสบการณ์ผู้ใช้งานยังไงหรือรวมถึง UI ยังไง
อ่า อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
และรวมถึง อ่ะใครที่มีเวลาน้อยๆอยากจะอัปเดตเครื่องมืออาจารย์พีก็เตรียมมาให้นะฮะ
ใช่ครับผมก็ถ้าเกิดสนใจนะครับแล้วก็อยากจะลองศึกษาดูลองเริ่มจากคลิปเหล่านี้ก่อนก็ได้ครับว่ามุมของ design จริงๆอ่ะมันคิดยังไงมันมีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องรู้มันมีอะไรบ้างที่ต้องทำบริษัทยักษ์ใหญ่เขาทำงานกันยังไงเผื่อว่าจะเป็น guideline แล้วเราเอามาใช้กับผลงานของเราเองกับผลิตภัณฑ์ของเราเองไอ้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับเป็น case study ที่เราสามารถที่จะเอามาเรียนรู้แล้วปรับปรุงเป็นสไตล์ของตัวเองได้ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจเลยนะในปี 2024 กับเรื่องของ UX UI ในสายการทำงานจริงๆเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
ใน channel ของ borntoDev เราด้วย นะครับ
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องของรายการตรงนี้แล้วอาจารย์ยังมีตัวคอร์สกับ Bootcamp ด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวฝากขายนิดนึง
สำหรับปีนี้นอกเหนือจากรายการที่จะขึ้นไป YouTube ของ borntoDev แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า Bootcamp นะครับ ก็คือเราจะมาอบรมกันสำหรับ UXUI เราจะใช้เวลา 15 วีคเรียนแค่สัปดาห์ละครึ่งวัน หลังจากนั้นผมจะมีโปรเจกต์ให้ทุกท่านไปทำทุกท่านจะได้ทำโปรเจกต์จะได้ลงมือทำงานจริงๆ จะสร้างงานของตัวเองจริงๆ แล้วได้ผลลัพธ์มาจริงๆ ผมจะสอนทุกท่านไปจนถึงการเอาไอเดียทั้งหมดของตัวเองไปนำเสนอด้วยครับว่าเราจะนำเสนอยังไงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสายงานไปทำ UXUI ก็ได้ หรือใครที่กำลังจบใหม่สามารถเริ่มต้นกับการเป็น UXUI Designer ได้เลย
หรือใครที่ตอนนี้ทำ front-end อยู่แล้วอยากจะเพิ่มค่าตัว
เรียนอะไรโอ้ใช่ครับ
นิดนึงก็เอาตรงนี้เข้าไปใช้ได้นะครับก็ติดตามที่ตัว
ใช่
Bootcamp ของ borntoDev ในฝั่งของ UX UI Design ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีตัวคอร์สเรียนออนไลน์เนาะที่เป็นของอาจารย์พี Complete UX UI Design นะครับสามารถดูได้ที่ school.borntodev.com ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
โอเคปีนี้ฝากเนื้อฝากตัวอาจารย์เรื่องฝั่ง
ใช่ครับ
UX ด้วยนะครับ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวกับทาง borntoDev ด้วยนะครับปีนี้ทำกันเยอะมากเลยนะครับมาลุยกันเต็มๆเลย
โอเค ได้เลยครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะหรือว่าใครอยากจะได้เกี่ยวกับเรื่องของ UX UI Theory อะไรต่างๆเนี่ยที่เรื่องนี้สงสัยอยู่ก็สามารถพิมพ์มาคุยกันด้านล่างได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมติดตามซีรีส์ของ
ครับ
UX ของอาจารย์พีใน channel ของเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ